แม่น
Young Ting, you going crazy.
โอ้ เป้านิ่งมาก โอ้ โอ้ ใช้ได้นะครับ ก็คลิปนี้ผมจะมาบอก การตั้งค่าของ เกม Freefire นะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ ต้องการเทคนิคทำให้มันลื่น ขึ้น แล้วก็ล็อกเป้าได้ดีมากขึ้นครับ ก็ วันนี้ผมสมัคร เอ่อ ไอ ดี ใหม่เลย กำลังเลเวลหนึ่งเลย ยังไงก็ไปดูกันครับว่าเขาตั้งค่ายังไงให้ล็อกเป้าได้ให้ลื่นไหลได้ให้แรงขึ้น ไปดูกันเลยครับ หนึ่ง สำหรับรุ่นของผมนี่เป็นรุ่น อ่า Vivo Y สิบห้า ครับ ไอ้ตั้งค่าครั้งนี้จะใช้ได้ตั้งแต่ Y สิบเอ็ด Y สิบห้า Y สิบเจ็ด นะครับ หรือว่าต่ำกว่า Y สิบเอ็ด ลงมาก็ ก็ใช้ได้นะครับสำหรับ โทรศัพท์ของ Vivo ก่อนอื่นเข้าไปที่การตั้งค่า เข้ามาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เข้าไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมครับ ปึ๊บ มันจะเป็นหน้าแบบนี้ อ่า แล้วก็ เข้ามาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ อันแรกเลยครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ สำหรับสี สีพื้นหลังเนี่ยผมใช้เป็นโหมด เอ่อ โหมดกลางคืนนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับว่า ทำไมเป็นสีขาวสีดำ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา จะมีเขียนคำว่าเวอร์ชันซอฟต์แวร์ ตรงนี้ ครับ แล้วให้ทุกคน คลิกเข้าไป กดรัวๆเลยครับ กดรัวๆเลย กดรัวๆ ครับผม แล้วก็เราก็กลับมาหน้า หน้าเดิมตรงนี้ มันจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ แล้วเราเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาให้สุด มันจะเขียนคำว่า นักสำหรับ สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ แล้วก็เข้าไปเลยป้า นี่ มันจะออกมาเป็นหน้าต่างแบบนี้ ให้เราเปิดนะครับ ให้เราเปิด <coughs> เปิดสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ย เปิดเลยครับ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เราตกลง แล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา นี่ มันจะมาเป็นแบบนี้นะครับ ความกว้างที่เล็กที่สุด นี่มันจะเป็นหน้าแบบนี้ ให้เรากดเข้าไปเลย มันจะเป็น สามร้อยหกสิบ ซึ่งมันจะเป็นความกว้างของโทรศัพท์ของไอ้ วาย สิบห้า นะครับ ให้เราใส่ ห้าห้าศูนย์ นะครับ ห้าห้าศูนย์ แล้วเราก็ตกลง เห็นไหมครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ไปที่หน้าต่างเมนู แล้วก็เข้าในเกม Freefire นะครับ ก็เรามาถึงหน้าต่างนี้นะครับ เราไปที่ฟันเฟืองนี่เลย นี่ มันจะมาเป็นหน้าต่างแบบ มันจะมาเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนไออันดับแรก กราฟิก สำหรับไอตัว vivo นะครับ ไอคือว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ แรมมันอะ สี่จี ครับ คือไม่ต้องกลัวครับว่ามันจะกระตุก เราเอาขั้นสูงมาเลย นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ความคมชัดระดับสูง หรือว่าอะไรก็เอาไปเลยนะครับ สำหรับอันแรกก็เคลียร์ละ อันที่สอง การตอบสนอง ผมจะใส่ร้อยหมดเลย เนี่ยครับ อันที่สาม ตัว ตัวช่วยเล็ง ผมเอาอันแรกครับ ช่วยเล็ง เปลี่ยนอาวุธด่วน ปิดนะครับ รีโหลดด่วน ปิด การเล็ง กดค้างเพื่อยิงสโคปครับ การควบคุมรถ อันนี้แล้วแต่คุณเลยครับ จะเอาสองมือหรือมือเดียวก็ได้ พุ่งเปิด เทคนิคลับ เอาค่าเริ่ม ค่าเริ่มต้นดีกว่า เลือกลักษณะความเสียหาย ผมเอาเป็นแบบ แบบใหม่ครับ ผมจะเป็นแบบใหม่ เปลี่ยนปืนอัตโนมัติ ปิดครับ เอฟเฟกต์ผมเอาคลาสสิกครับ ยิง สำหรับยิงเนี่ย คนส่วนใหญ่เขาจะเอาทั่วไปครับ แต่ผมจะเอาเป็นแบบใหม่ นี่ ปึ๊บ มาอันที่สามครับ เก็บของอัตโนมัติ เอ่อ เก็บอาวุธอัตโนมัติ ผมเปิด เปิดหมดเลยนะครับ จะมีปิดอย่างเดียวแค่ คือใส่อุปกรณ์พิเศษอัตโนมัติเนี่ยผมปิด นอกนั้นผมเปิดหมดเลย อ่า ความเร็วการเก็บของอัตโนมัตินี่ ผมใช้เร็วเลยนะครับ นี่ มันจะมีเร็วกับปกติ อ่า เก็บเร็วเลยนะครับ ต่อมาเสียง เสียงนี่แล้วแต่ครับ แต่ผมปิดเพลง <laughs> ผมไม่เอา ผม ไม่ค่อยเท่าไหร่กับเพลงในเกมอะ สำหรับเสียงพูดผมก็เอาเนี่ย เอาตามนี้ครับ อันนี้ก็เป็นแจ้งเตือนธรรมดาครับ ไม่ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร ไป เราไปทดสอบกันเลย ว่ามันจะดีไหม มันจะลื่นจริงไหม มันจะเล็งเป้า เขาเรียกว่าอะไร ยิงลากหัว เหมือนที่เขาพูดกันอะ ดูซิว่ามันจะแม่นจริงไหม แต่ผมใช้อย่างนี้มันแม่นจริงนะ แม่นจริง
Wow.
โอ้โห นี่เหรอเพื่อน ไม่ตายสัตว์ เป้าอย่างนิ่งครับ เป้าอย่างนิ่ง ก็ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ส่วนหนึ่งให้กับผู้เล่นใหม่นะครับ หรือว่าผู้เล่นเก่าๆที่ อยากจะแชร์ประสบการณ์ <laughs> แล้วกัน ผมก็ไม่เก่งเท่าไหร่ครับ ผมก็เพิ่งมาเล่นใหม่ ก็ยังไงก็ใครชอบคลิปนี้ หรือว่ามีความคิดเห็นยังไงก็โพสต์ลงใต้คลิปได้นะครับ ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ